สวัสดีพี่น้องซื้อกุศลครับมาพอครับอีสานบอลเต็งของห้องครับอัปเดตผลบอลรายวันครับตารางบอลมือนี้ครับสำหรับเมื่อวานครับมือคืนครับเกมยุดสุดมั่นครับมาดริดครับชนะเชลซีครับสามประตูต่อหนึ่งครับโดยการทำแฮตทริกของท่านดานเบนเซม่าครับเกมยศสดมั่นครับแล้วก็มีคู่ที่สองครับและคู่ที่สองครับมือคืนครับบียาร์เรอัลครับชนะทางด้านบาเยิร์นมิวนิกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบาเยิร์นมิวนิกครับโดนมาดริดครับบุกพ่ายบียาร์เรอัลครับรอบแปดทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกครับนัดแรกครับ
เอาเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ส่วนทางลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเบอร์ลี่ชนะเอเวอร์ตันสามประตูต่อสองครับ บุนเดสลีกาเยอรมันครับเอาบวกครับชนะทางด้านไมนซ์ศูนย์ห้าสองประตูต่อหนึ่งครับเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมินโบครับแพ้ทางฟูแล่มศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับนอตติงแฮมชนะทางด้านโคเวนทรีครับสองประตูต่อศูนย์ครับเวสต์บรอมวิชชนะบอร์นมัธครับสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็มื้อนี้ครับวันพฤหัสบดีที่เจ็ดเมษายนสองห้าห้าครับโปรแกรมบอลยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ เด่นๆก็คือมื้อนี้ครับแม่ศึกยูโรปาครับมาจวดกันเลยครับสำหรับบอลมื้อนี้คู่เด่นๆกันเลยครับอ่า ไลป์ซิกครับเจอกับทางด้านอาตาลันตาครับแฟรงก์เฟิร์ตครับเจอกับทางด้านบาร์เซโลนาครับเวสต์แฮมครับเจอกับทางด้านโอลิมปิกลียงครับ บาก้าเจอกับทางกลาสโกเรนเจอร์ครับคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเฟยูนูดเจอซาลาเวียปาครับ
จวัดพี่น้องจวัด
แล้วก็สำหรับวันนี้มาติดตามคู่เด็ดกันเลยดีกว่าครับจกประเด็นกันมากครับเวสต์แฮมครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโอลิมปิกลียงครับคู่นี้มั่นยศแน่นอนครับเตะกันเวลาตีสองครับจะพลาดกันเด้อพี่น้องเด้อ และที่สำคัญครับอยากได้ครับที่เด็ดบอลทัศนาบอลครับจะพลาดครับบอกไปเลยครับผู้ไผ่ไผ่กับมาครับ เอ็ม เอ็ม แปด แปด อัพ ดอท คอม ครับ มีครบจบทุกอย่างแน่นอนพี่น้องที่เด็ดทัศนะบอลครับ
อย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เด้อ
จัดไปครับเอ็ม เอ็ม แปด แปด อัพ
จวดพี่น้อง
เดี๋ยวมาสู่ช่วงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับช่องอีสานบอลเต็งของเฮาครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับติดตามครับเพื่อเป็นแนวทางในทัศนะที่เด็ดและอัปเดตผลบอลรายวันให้พี่น้องรับชมรับฟังทุกมือทุกเว้นครับ